ใบเล็กไม่โต สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรานำสารอาหารมาบำรุงพืชต่างๆค่ะ สูตรนี้เราใช้เพียงแค่ 4 สิ่ง สิ่งแรกที่เราใช้จะเป็นผงกาแฟ ผงกาแฟเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ใช้เป็นผงกาแฟแบบธรรมดาค่ะ ส่วนอัตราส่วนที่เราใช้เพียง 1 ช้อนโต๊ะ ผงกาแฟจะมากระตุ้นรากช่วยเรื่องการแตกใบใหม่ทำให้ต้นแข็งแรงช่วยเร่งดอก ส่วนอย่างที่ 2 จะเป็นผงขมิ้นชัน ผงขมิ้นชันจะมีประโยชน์จะมาช่วยเรื่องการเกิดโรคเชื้อรา โคนเน่ารากเน่า เราใช้ 1 ช้อนชาก็พอค่ะ ส่วนน้ำในบัวเราใช้ 2 ลิตรใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนอย่างที่ 3 จะเป็นน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานเราใช้เพียงเล็กน้อยก็พอ ถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวใบไหม้ได้ค่ะ ส่วนน้ำปลาร้าจะมาช่วยเรื่องการแตกใบใหม่ทำให้ต้นเขียวต้นแข็งแรง สูตรนี้เราก็ใช้ 2 ฝา สูตรนี้ก็เป็นสารอาหารจากธรรมชาติเพียงแค่ 4 สิ่งนำมาบำรุงต้นไม้ต่างๆ ต้นมะกรูดใบมะกรูดที่เรานำมาประกอบอาหารเขามีใบเล็กไม่ใหญ่ เราสามารถนำมาบำรุงช่วยเรื่องการทำให้ใบใหญ่ได้ ก่อนที่เราจะนำสารอาหารมารด เราควรจะตัดกิ่งที่ไม่ใช้ออก กิ่งที่เกะกะออก เวลาที่เราใส่ฮอร์โมนไป เขาจะได้ดูดซึมได้ดี ไม่ต้องนำสารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงกิ่งก้านที่ไม่จำเป็นค่ะ เราก็นำสารอาหารที่เราผสมรวมกันมาลดได้เลย สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นมาก เราจะรดตอนไหนก็ได้ค่ะทุกคน ถ้าเป็นไม้ต้นใหญ่ๆเราจะรดตอนไหนก็ได้ ถ้าเป็นพืชผักสวนครัว พืชที่มีใบเราควรจะรดช่วงเช้าและช่วงเย็นค่ะ ต้นมะกรูดกำลังแตกใบเยอะแยะ แต่ว่าใบของเขาเล็กมาก เราก็ควรนำสารอาหารมาบำรุงให้เขา ถ้าใบมะกรูดใบเล็กแบบนี้ เราควรจะต้องนำสารอาหารมาบำรุงให้เขาไม่งั้นใบจะเล็กมากๆรดต้นพืชผักต่างๆ
เราก็มา
ผักโขม ผักโขมฮอร์โมนที่เราผสมค่อนข้างจะเป็นสูตรเข้มข้น เราควรจะต้องไปผสมน้ำเจือจางมากกว่านี้ ผักโขมก็ช่วยเรื่องการแตกใบใหม่ทำให้กิ่งก้านแข็งแรงทำให้ดินดี รากแข็งแรง สูตรนี้ยังนำมารดต้นไม้ต่างๆได้ช่วยเรื่องการทำให้รากแข็งแรงและต้นแข็งแรง พืชผักสวนครัวอีกหนึ่งชนิด ผักชีฝรั่ง ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เรามาแบ่งปันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ